ค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในสภาวะที่น้ำมันมีอัตราแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะทางออกที่คุ้มค่าและดีที่สุดนั่นก็คือการติดแก๊สให้กับรถยนต์ของคุณนั่นเองค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับรถ TOYOTA NEW VIOS นะคะรถยนต์คู่ใจของใครหลายๆคนค่ะ และนี่นะคะก็คือ TOYOTA NEW VIOS ค่ะเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะคะเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะถอยออกมาจากโชว์รูมได้ไม่นานมานี้เองนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมทุกๆขั้นตอนการติดตั้งระบบแก๊สให้กับรถ TOYOTA NEW VIOS คันนี้ค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก่อนการติดตั้งแก๊สนะคะนั่นก็คือการเลือกใช้อุปกรณ์แก๊สที่มีคุณภาพสูงจากอิตาลีอย่าง ENERGY REFORM นั่นเองค่ะ
สำหรับอุปกรณ์แก๊ส ENERGY REFORM ทั้งชุดผลิตโดยโรงงานมีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกในประเทศอิตาลี และมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับ OEM ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้
มั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้าคุณเลือกติดแก๊สกับ ENERGY REFORM แล้วจะได้รับทั้งมาตรฐานและความปลอดภัยสูงสุดค่ะ สำหรับ TOYOTA NEW VIOS คันนี้นะคะช่างเทคนิคจะแบ่งการทำงานเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกนะคะก็คือบริเวณห้องเครื่องหน้ารถค่ะส่วนที่2นะคะบริเวณห้องผู้โดยสารค่ะและส่วนที่3นะคะก็คือบริเวณที่เก็บสัมภาระหลังรถนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์แก๊สของ ENERGY REFORM กันบ้างค่ะว่าอุปกรณ์แก๊สนะคะในรุ่นของ Fastech Pro นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่อยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือหัวฉีดแก๊สของ ENERGY REFORM ค่ะสำหรับหัวฉีดแก๊สของ ENERGY REFORM นี้นะคะก็ถือว่ามีความเสถียรสูงสุดเลยทีเดียวค่ะสามารถที่จะสั่งฉีดแก๊สได้อย่างรวดเร็วและก็แม่นยำนะคะนอกจากนี้ยังมีความทนทานสูงสุดเลยทีเดียวค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือกล่อง ECU ค่ะกล่อง ECU ของ ENERGY REFORM นะคะเป็นกล่องควบคุมระบบหัวฉีดแก๊สอัจฉริยะค่ะที่ถูกพัฒนาขึ้นนะคะเพื่อให้มีความเหมาะสมกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆนั่นเองค่ะกล่อง ECU ของ ENERGY REFORM นี้นะคะสามารถที่จะสั่งจ่ายแก๊สได้อย่างเหมาะสมตามอัตราการเร่งของเครื่องยนต์นะคะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบแก๊สนั้นเทียบเท่ากับระบบน้ำมันเลยทีเดียวค่ะ และชิ้นถัดมานะคะก็คือหม้อลดแรงดันค่ะหรือหม้อต้มแก๊สของ ENERGY REFORM รุ่น Super 200 แรงม้านะคะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ ENERGY REFORM ค่ะสามารถรองรับอัตราการเร่งได้อย่างดีเยี่ยมกำลังไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ และชิ้นนี้นะคะก็คือ Multivalve นั่นเองค่ะ Multivalve ของ Energy Reform นะคะ มีคุณภาพสูง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนสามารถที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลีเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยสูงสุดอีกด้วยค่ะ สามารถที่จะป้องกันแก๊สรั่ว และถังแก๊สระเบิดได้ถึง 100% เต็มเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือ Auto Switch ของ Energy Reform นะคะ มีหน้าที่ในการเปิดปิดระบบแก๊สนั่นเองค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถบอกระดับแก๊สได้ด้วยนะคะ และส่งเสียงเตือนเมื่อแก๊สหมดค่ะ และยังสามารถส่งสัญญาณไฟกระพริบและส่งเสียงเตือนเมื่อระบบแก๊สขัดข้องได้อีกด้วยค่ะ มี Auto Switch ของ Energy Reform ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพแบบนี้แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้งานในระบบแก๊สได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ และชิ้นนี้ก็คือ Map Sensor นั่นเองค่ะ ทำหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สรั่วในระบบนะคะ คุณจึงสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ gas filter ค่ะ ทำหน้าที่ในการกรองแก๊สให้สะอาดก่อนเข้าห้องเผาไหม้ค่ะ และนี่นะคะก็คือ Book Service ของ Energy Reform ค่ะ ที่มีไว้ให้สำหรับลูกค้านะคะนำรถเข้ามาตรวจเช็คระบบแก๊สตามระยะทางค่ะ ซึ่งถ้าหากมีการนำรถเข้ามาตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้รถในระบบแก๊สได้อย่างสบายใจแล้วละค่ะ และสำหรับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ที่วิ่งไม่เกิน 5,000 กิโลเมตรนะคะ ก็สามารถที่จะสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่านะคะเราจะมีใบประกันอัคคีภัยและเครื่องยนต์เสียหาย มูลค่าสูงสุดถึง 4 ล้านบาท นานถึง 3 ปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะ Energy Reform ยังมีการรับประกันอุปกรณ์แก๊สให้นานถึง 2 ปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากคุณเลือกใช้อุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ทั้งชุดแบบนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะ และสิ่งสำคัญก็คือถังแก๊สนั่นเองค่ะ ถังแก๊สของ Energy Reform นะคะ มีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบที่1นะคะก็คือถังโดนัทที่นำเข้าจากยุโรปค่ะ รับประกันนานถึง 15 ปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ และถังโดนัทแบบที่2นะคะ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานในประเทศไทย รับประกันนาน 5 ปีค่ะ ถังแก๊สแบบที่ 2 ของ Energy Reform นะคะ นั่นก็คือถังแก๊สแบบแคปซูลนั่นเองค่ะ มีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสีดำและสีน้ำเงินค่ะ ถังแก๊สแบบแคปซูลนี้นะคะ มีการรับประกันนาน 5 ปีเต็มเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ถังแก๊สแบบไหนของ Energy Reform นะคะ คุณก็สามารถที่จะมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะถังแก๊สของ Energy Reform ทุกรุ่นนะคะ ผ่านมาตรฐานยุโรปและมอก.สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ใช้ถังแคปซูลของ Energy Reform แล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ อย่าลืมใช้ขาถังของ Energy Reform ด้วยนะคะ เพราะขาถังของ Energy Reform นี้นะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ สามารถที่จะยึดติดถังแก๊สเข้ากับโครงสร้างของรถได้อย่างแน่นหนาและปลอดภัยนะคะ อีกทั้งยังมีความสวยงามอีกด้วยค่ะ เลือกใช้ถังแก๊สของ Energy Reform แล้วนะคะ อย่าลืมเลือกใช้หัวเติมแก๊สและท่อแก๊สของ Energy Reform ด้วยค่ะ เอาเลยค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับอุปกรณ์แก๊สไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาชมขั้นตอนการติดตั้งแก๊สกันนะคะ จะเริ่มในส่วนของบริเวณห้องเครื่องหน้ารถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะช่างเทคนิคกำลังทำการติดตั้งรางหัวฉีดแก๊สนะคะ ซึ่งช่างเทคนิคก็จะทำการติดตั้งหัวฉีดแก๊สในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ พี่คะไม่ทราบว่ามีขั้นตอนในการติดตั้งอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ TOYOTA NEW VIOS คันนี้นะครับรางหัวฉีดเนี่ยเราจะวางนะครับในลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราวางฝาครอบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
จะไม่สังเกตเห็นเลยว่ารางหัวฉีดนั้นอยู่ตรงไหน
อ
นะครับถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยได้ติดแก๊สมา
ืม อื
นะครับ
มค่ะ
สังเกตว่าวางฝาครอบลงไปนะครับจะสวยงาม
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะเหมือนกับไม่ได้ติดแก๊สเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้อง
และนี่ก็คือขั้นตอนการติดตั้งรางหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform ค่ะ
รางหัวฉีด Energy Reform มี 2 รุ่น ในรุ่น Fast Tech และในรุ่น Advanced OBD หัวฉีด Energy Reform มีความเสถียรสูงสุด ฉีดแก๊สแม่นยำ เปิดปิดฉับไว ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีเยี่ยม มีความทนทานสูง อายุการใช้งานยาวนาน
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้นะคะช่างเทคนิคก็จะทำการติดตั้งหม้อลดแรงดันนะคะหรือที่เรียกว่าหม้อต้มแก๊ส Energy Reform รุ่น Super 200 แรงม้าเข้ากับโครงสร้างของ TOYOTA NEW VIOS คันนี้อย่างแข็งแรงนั่นเองค่ะซึ่งหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform นี้นะคะสามารถที่จะรองรับอัตราการเร่งของ TOYOTA NEW VIOS คันนี้ได้อย่างสบายเลยแหละค่ะ
หม้อลดแรงดันแก๊ส Energy Reform เปี่ยมประสิทธิภาพการทำงานดีเยี่ยม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแกร่งทนทาน และเป็นหม้อต้มรุ่นพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะชุดหัวฉีด Energy Reform เท่านั้น ที่รองรับแรงม้าได้สูงถึง 200 แรงม้าในรุ่น 4 สูบ และ 250 แรงม้าในรุ่น 6 สูบ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาชมขั้นตอนการติดแก๊สนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่กล่องควบคุมอัจฉริยะนะคะหรือกล่อง ECU ของ Energy Reform นั่นเองค่ะ กล่อง ECU นี้นะคะถือเป็นกล่องที่มีความชาญฉลาดมากๆเลยนะคะเพราะว่าสามารถที่จะสั่งจ่ายแก๊สได้อย่างเหมาะสม ตามอัตราการเร่งของเครื่องยนต์ค่ะ ซึ่งช่างเทคนิคก็จะทำการติดตั้งไว้ที่ใต้คอนโซลฝั่งผู้โดยสารแบบนี้แหละค่ะ
เทคโนโลยีล้ำหน้าของกล่อง ECU Energy Reform มีการทดสอบและพัฒนาร่วมกับโรงงานผู้ผลิตในประเทศอิตาลีอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเฟิร์มแวร์ของระบบแก๊ส Energy Reform ควบคุมการจ่ายแก๊สได้รวดเร็ว และแม่นยำ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมทุกสภาพการใช้งาน
และที่เห็นช่างเทคนิคกำลังจะทำการติดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Auto Switch นั่นเองค่ะ ซึ่งมีการทำงานที่ง่ายและเข้าใจได้ไม่ยากอีกด้วยค่ะ
Auto Switch Energy Reform ติดตั้งระบบเตือนพิเศษ Proactive Warning โดยส่งสัญญาณไฟกระพริบและเสียง buzzer เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ เมื่อระบบแก๊สมีปัญหา หรือเตือนเมื่อแก๊สหมด ระบบก็จะทำการสลับ กลับไปเป็นน้ำมันโดยอัตโนมัติ โดยที่เครื่องยนต์ไม่ดับ
ต่อจากนี้นะคะเราจะไปชมขั้นตอนการติดตั้งถังแก๊สกันบ้างค่ะ ซึ่ง TOYOTA NEW VIOS คันนี้นะคะก็เลือกใช้ถังโดนัทของ Energy Reform ที่นำเข้าจากยุโรป ซึ่งรับประกันนานถึง 15 ปีเต็มค่ะ ซึ่งขนาดของถังแก๊สที่มีความเหมาะสมกับ TOYOTA NEW VIOS คันนี้นะคะก็คือขนาดถังที่มีน้ำหนัก 43 ลิตรนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทำการเลือกถังแก๊สได้แล้วนะคะ ตอนนี้ช่างเทคนิคก็จะทำการติดตั้งมัลติวาลเข้าที่ถังแก๊สค่ะ ซึ่งมัลติวาลนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการเปิดปิดวาล์วของถังค่ะ
Multivalve Energy Reform เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความปลอดภัย จนมียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และในเมืองไทย 6 ปีซ้อน และมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ระดับ OEM ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้ เช่นระบบ Shut Off Solenoid Valve ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าป้องกันแก๊สรั่ว และ Pressure Relief Valve ที่ป้องกันถังแก๊สระเบิดได้100%และระบบ Safety อื่นๆ อีกมากมาย จึงป้องกันถังแก๊สระเบิดได้100%เมื่อเกิดไฟไหม้
อยากรู้แล้วเลยค่ะว่าหัวเติมแก๊สของ Energy Reform นั้นติดตั้งอยู่ที่ส่วนไหนนะคะ และกระบวนการส่งน้ำแก๊สไปยังหม้อต้มของ Energy Reform ในห้องเครื่องยนต์นั้นเป็นอย่างไร เรามาฟังพี่ช่างเทคนิคอธิบายกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ จุดนี้ก็คือหัวเติมแก๊สนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราเติมแก๊สมันจะวิ่งผ่านท่อตรงนี้เข้ามา แล้วก็ไปเก็บที่ถัง
ค่ะ อ๋อ
จากนั้นนะฮะออกจากถังก็จะเรียงผ่านท่อตรงเนี้ย
ค่ะ
ใต้ท้องรถเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าไปที่หม้อต้มแก๊สซึ่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งติดตั้งของหม้อต้มแก๊ส
ค่ะ
หม้อต้มจะทำหน้าที่ต้มแก๊สให้เป็นไอ จากนั้นจะผ่านจากหม้อต้มเนี่ยผ่านท่อไปยังหัวฉีด เพื่อฉีดเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะดังนั้นนี่คือกระบวนการทั้งหมดในการลำเลียงของแก๊สที่เข้าไปยังห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ช่างเทคนิคนะคะได้ทำการติดตั้งระบบแก๊ส Energy Reform เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างภายในรถ TOYOTA NEW VIOS คันนี้ดูแนบเนียนสวยงามเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะทีนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือการปรับจูนระบบหัวฉีดของ Energy Reform ทั้งนี้นะคะเพื่อให้อัตราการฉีดแก๊ส LPG ทำงานเข้ากับเครื่องยนต์ของ TOYOTA NEW VIOS รุ่นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่แตกต่างจากระบบน้ำมันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่เชื่อนะคะ เราตามไปดูการทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ
โปรแกรมการจูนระบบหัวฉีด Energy Reform เป็นแบบ K-MAP ที่ใช้ค่าเวลาในการจ่ายเชื้อเพลิง Injection Time รอบเครื่องยนต์ RPM มีการคำนวณเพื่อปรับจูนการจ่ายแก๊ส ซึ่งถือเป็นมาตรฐานการจูนระดับสากล ที่ทั่วโลกใช้ในการจูนรถแข่งในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูเรื่อง speed ต้นของ TOYOTA NEW VIOS คันนี้กันก่อนนะคะ โดยที่เราจะลองเริ่มวิ่งกันที่ระยะทาง 300 เมตร โดยใช้น้ำมันค่ะ คุณพี่พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไปค่ะ 100 เมตรนะคะ 200 เมตรแล้วค่ะ 300 เมตรค่ะ ค่ะจากการทดสอบการวิ่งด้วยระบบน้ำมันนะคะเป็นระยะทาง 300 เมตร เราใช้เวลาไปทั้งสิ้น 13.4 วินาทีค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะมาทดสอบอัตราการเร่งด้วยระบบแก๊ส LPG กันบ้างค่ะ โดยที่เราจะไปที่ปุ่ม Auto Switch นะคะ โดยที่เปลี่ยนไฟจากสีแดงให้เป็นสีเขียวนะคะ คุณพี่พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปค่ะ100 เมตรค่ะ 200 เมตรค่ะ 300 เมตรค่ะ ว้าว รู้สึกเลยใช่ไหมล่ะคะว่าไม่ว่าจะวิ่งด้วยระบบน้ำมันหรือว่าแก๊สนะคะ ก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยล่ะค่ะ เยี่ยมจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ติดตั้งแก๊สรถยนต์กับ Energy Reform นะคะ ทั้งประหยัดและอัตราเร่งดีเทียบเท่ากับน้ำมันทุกประการเลยเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงการติดตั้งที่ดีนะคะ จะไม่ทำให้มีผลกระทบกับเครื่องยนต์ของคุณอย่างที่หลาย ๆ คนกังวลค่ะ นอกจากนี้นะคะ Energy Reform ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณด้วยการเป็นเจ้าแรกที่กล้ารับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน 100%เต็มนะคะ คุณจะอุ่นใจตลอดการเดินทางไปกับ Energy Reform นะคะ ด้วยศูนย์บริการ Energy Reform ที่พร้อมให้การดูแลคุณทั่วประเทศค่ะ Energy Reform เทคโนโลยีแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี เรากำลังรอคุณมาพิสูจน์ค่ะ
Questo è un test di sicurezza per il sistema gas auto di Energy Reform.
ดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกครั้งครับ
มั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Energy Reform ตัดแก๊สทันทีที่เกิดเหตุ
เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์พังและอัคคีภัยสูงสุด 1,300,000 บาท
ไม่พอใจเรายินดีคืนเงินครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊ส ติด Energy Reform